กราบสวัสดีค่ะกราบสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านก็แล้วกันนะครับพี่น้องขาคุณผู้ฟังทุกท่านขาวันนี้เรามีข่าวสารด้านการบ้านการเมืองค่ะมารายงานให้ท่านผู้ฟังกันได้รับทราบกันนะครับพี่น้องขานั่นก็คือท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรได้เดินทางกลับมาถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากที่ห่างหายบ้านเกิดไปประมาณ17ปีลงจากเครื่องบินโดยใช้เครื่องบินส่วนตัวนะครับพี่น้องขาแล้วก็ ลงที่สนามบินดอนเมืองค่ะพี่น้องขาแล้วก็มีประชาชนพี่น้องคนเสื้อแดงมาให้กำลังแรงใจอย่างมากมายพร้อมกับร้องตะโกนเสียงดัง มหาศาลเลยครับพี่น้องขาว่ารักคุณทักษิณรักคุณทักษิณนะครับพี่น้องขาเราไปชมบรรยากาศเลยค่ะ ค่ะกลับจริงนะคะทักษิณชินวัตรถึงไทยในรอบ17ปีแฟนคลับรอแน่นสนามบิน ทักษิณกลับไทยแล้วไม่ปล่อยให้เก้ออีกทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเดินทางกลับถึงไทยแล้วในรอบ17ปีแฟนคลับรอรับแน่นสนามบินคาดจากนี้เจ้าหน้าที่คุมตัวไปที่ศาลฎีกาก่อนส่งตัวไปที่กรมราชทัณฑ์นะครับพี่น้องขาหลังจากลงสนามบินลงจากสนามบินแล้วท่านอดีตนายกทักษิณนะคะก็เดินทางไปสักการะพระบรมฉายาลักษณ์นะคะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระบรมราชินีนาถนะคะและพี่น้องแล้วหลังจากนั้นก็เดินออกมาทักทายผู้ที่ให้กำลังแรงใจหลังจากนั้นก็คงจะเดินทางไปที่ ไปที่ศาลฎีกาแล้วก็จะส่งตัวไปที่กรมราชทัณฑ์ นะคะค่ะวันที่ 22 สิงหาคม 2566 หลังจากก่อนหน้านี้นางสาวแพทองธารชินวัตรแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยบุตรสาวของนายก ทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีออกมายืนยันว่าคุณพ่อมีกำหนดการเดินทางกลับไทยนี้เพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมล่าสุดเมื่อเวลา 9 นาฬิกานายทักษิณชินวัตรได้เดินทางมาถึงสนามบินดอนเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วบริเวณจอดสนามบินโดยเครื่องบินส่วนตัวซึ่งล้อแตะพื้นเวลาเดิม โดยก่อนที่เครื่องจะลงนั้น ท่านอดีตนายกทักษิณได้วิดีโอคอลมาจากเครื่องบินพูดคุยกับแฟนคลับและแกนนำพรรคเพื่อไทยที่มานั่งรอต้อนรับที่สนามบินดอนเมือง ทั้งนี้พลตำรวจเอกดำรงกิตติประภัสผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเผยว่าเมื่อนายทักษิณชินวัตรเดินทางมาถึงสนามบินแล้วจะผ่านการตรวจสอบและการยืนยันตัวตนจากสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือตม.จากนั้นกองบังคับการตำรวจนครบาลที่2จะรับมอบตัวเพื่อลงบันทึกประจำวันและนำตัวไปยังศาลฎีกา แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองสนามหลวงเพื่อยืนยันว่าเป็นบุคคลตามกฎหมายศาลและออกหมายขัง จากนั้นจะส่งตัวให้กับกรมราชทัณฑ์ เพื่อนำควบคุมตัวไปยังเรือนจำซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจจะคอยดูแลความปลอดภัยและการเจรจาในทุกจุด อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้นางสาวแพทองธารพร้อมครอบครัวได้เดินทางไปทำบุญที่ศาลหลักเมืองพร้อมเผยว่าการเดินทางกลับของนายทักษิณถือเป็นของขวัญวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 37 ปี และเป็นของขวัญของทุกคนในบ้านพร้อมยืนยันด้วยว่าท่านนายกทักษิณไม่ใช่ตัวประกันทางการเมืองเข้าใจว่าคุณพ่อถูกแยกออกจากการเมืองได้ยากแต่คุณพ่อไม่ได้คิดถึงทางการเมืองหรือเป็นตัวประกันทางการเมืองท่านแค่รอวันที่จะกลับบ้านเพื่อจะมาอยู่กับลูกหลานเท่านั้นค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะหลังจากนั้นนะคะน้องอุ๋งอิงก็ได้ออกมาโพสต์บนอินสตาแกรมของตัวเองไว้ด้วยก็แล้วกันนะคะว่าตอนนี้คุณพ่อได้เดินทางมาถึงประเทศไทยโดยสวัสดิภาพแล้วและเข้าสู่ขบวนการกฎหมายเรียบร้อยแล้วขอบคุณทุกคนที่มารอรับคุณพ่อนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้นะคะอิงและครอบครัวรู้สึกซาบซึ้งเป็นอย่างมากค่ะพร้อมกับรูปครอบครัวของครอบครัวชินวัตรเป็นภาพที่อบอุ่นมากเลยค่ะพี่น้องขาค่ะหลังจากนี้นะคะ17 ปีที่คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยนะครับพี่น้องขาหลังที่กลับมาแล้วก็กลับมาเข้าสู่ขบวนการกฎหมายนะครับพี่น้องขาก็ไปรายงานโตแล้วก็เป็นผู้กระทำความผิดทางด้านการเมืองก็คือเป็นอดีตนายกนะครับพี่น้องขาก็จะทำการขบวนตามกฎหมายแล้วก็ขั้นตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้นเราก็ต้องติดตามตอนต่อไป อย่างน้อยทักษิณชินวัตรก็ได้กลับมาสู่ประเทศไทยสร้างความปลาบปลื้มใจให้กับกลุ่มคนเสื้อแดงและอีกหลายคนไม่ว่าจะเป็นทางภาคอีสานภาคเหนือภาคใต้เพราะว่านายกทักษิณสุดยอดค่ะเพราะว่าเห็นบรรยากาศอยู่ที่สนามบินวันนี้นะครับพี่น้องขา บรรยากาศอยู่ที่สนามบินวันนี้ขนาดท่านอดีตนายกทักษิณ ไม่อยู่ประเทศถึง17ปีค่ะกลับมาวันนี้ผู้คนที่ไปรอต้อนรับอย่างเนืองแน่น ไม่เคยลืมอดีตนายกคนนี้เลย เป็นภาพที่น่าจดจำและเป็นภาพที่น่าประทับใจและท่านหลังจากที่ลงเครื่องเสร็จโดยเครื่องบินส่วนตัวเสร็จก็มา วางดอกไม้สักการะบูชาพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะเอาเราก็รายงานข่าวกันเท่านี้นะครับพี่น้องขาแล้วก็จะเป็นยังไงนั้นเราก็ต้องคอยติดตามตอนต่อไปว่าจะเป็นยังไงต่อก็แล้วกันนะคะวันนี้ยายไผไหผีค่ะ ขอบคุณที่รับฟังจนจบคลิปจบข่าวนะครับพี่น้องขาวันนี้ให้ทุกท่านโชคดีมีเงินใช้สวัสดีค่ะ